ในคลิปนี้นะครับผมกับแฟนจะมาเล่นอัปเดตที่ เจ็ด ใน King Legacy นะฮะบอกเลยว่าอัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตที่ผมเนี่ยอยากเล่นมากๆเลยนะครับเนื่องจากมังกรเนี่ยโดน rework นะฮะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมกับแฟนเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่โลกสามด้วยนะเพื่อที่ไปจัดการกับเจ้าทะเลตัวใหม่นะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะบอกเลยว่าโคตรโหดเอาไว้ในคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม ร้านคิตตันช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและรับกด game pass ในราคาที่คุ้มเมื่อเติมเอง ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Blox Fruits อีกทั้งยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ และยังจำหน่ายไอดีเกมอีกด้วย การันตีได้ไอดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่เพจหรือทางเว็บไซต์คิตตันช็อปเลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับเคยเล่นไปแล้วค่อนข้างนานนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับมันได้ทำการอัปเดตแล้วนะฮะเป็นอัปเดตที่ เจ็ด นั่นเองมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาโคตรเยอะเลยนะครับทั้งผลที่มันโดน rework แล้วก็เจ้าทะเลตัวใหม่ในโลกที่สามนะครับในคลิปนี้ผมกับแฟนก็เลยจะไปลุยโลกสามกันแล้วก็ลองไปตบเจ้าทะเลดูนะฮะโดยที่ผลมังกรก็โดนปรับใหม่นะดูดิโคตรเท่อะเท่จริงเออแล้วก็อีกผลหนึ่งนะที่เราต้อง อาร์ ไอ พี ให้แก่มันนะก็คือผลชอปเปอร์หรือผล human นั่นเองนะฮะมันกลายเป็นผลทัตสึมากิไปแล้วนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้นะฮะเราต้องมาสู้กับปลาหมึกนะครับเออเราไป craft มาเป็นในเรื่องของ Heart of the Sea มาแล้วนะครับไม่รู้ชื่อมันชื่อชื่อนี้เปล่านี่ครับ Heart of Sea นะฮะซึ่งเอาไว้เสกปลาหมึกก็คือคาเคนแล้วก็ตีนั่นเองไม่รู้ว่าแฟนผมจะไหวหรือเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะอย่างแรกเลยลองกดคลิกคุยกับมันดิกดคลิกคุยแล้วก็
ไหนอ่ะ
เอ้ยนี่ไงคาเคนเธอต้องตีเองนะเธอเขาช่วยไม่ได้แล้วแค่สองแสนเองนิดเดียวเธอนิดเดียว
อุ๊ยไม่เห็นโดนอะไรเลย
ไม่โดนอ่ะตีตีหนวดไงหนวดแบบหนวดมันเนี่ยเขาตีไม่ได้เธอเขาต้องแบบให้เธอตีเองถ้าใกล้ตายบอกนะเดี๋ยวไปฮิวให้ ฮิวเลยเฮ้ยแป๊บนึงเหยียบก่อน ถ้าเธอใกล้ตายเธอลงมาตรงกลางนะเขาจะกดฮิวให้ อ่ะฮิวให้ เฮ้ยมันขี่คอเพื่อนได้นะครับมังกรนะผมลืมนี่ไงขี่เลยอีกแค่ก็หมื่นเอง อ่ะหางนี้เสร็จละไปหางต่อไปเลย นั่นแหละอีกแค่นิดเดียวหมื่นเอง ไหวปะเฮ้ย
อ๋อ
เหลืออีกสองหนวด เรียบร้อยหนวดสุดท้ายหนวดสุดท้ายเธอแปดพันเองอะจริงๆปล่อย skill เดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย อ่าหนวดเดียวครับเอ้ยมันง่ายกว่าที่คิดนะเว้ยจริงๆโอเคกดเลยนะ ผมทีละหางแล้วกันนะครับมันตีเหมือนไม่ค่อยโดนเลยว่ะแป๊บนึงนะต้องเข้าไปใกล้หน่อยนะครับ เฮ้ยชิลอยู่นานถ้าเล่นไปไม่ได้ยากขนาดนั้น ตอนเล่นว่าจะยากนะครับ นี่
ช้าป่ะเธอช้ามาก
เฮ้ยเธอโอ้ยอย่าดิ
เขาเป็นตัวอย่าง
ชืบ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 เฮ้ยเหลือแค่สี่หาง นี่หนวดสุดท้าย เอ้ยถือว่าง่ายดีนะครับคือ King Legacy มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะเรื่องของบอสเรื่องของ puzzle อะไรพวกนี้นะครับคือมันเป็นอะไรที่ดีอะเรียบร้อยได้ฉายาด้วย กลับร่างมาเดี๋ยวลองคุยดูนะฮะว่าได้หรือยังคุณแข็งแกร่งแล้วเดี๋ยวเราต้องมุ่งหน้าไปที่โลกสามกันนะครับซึ่งมันจะมี cutscene ด้วยนะครับผมไปดูมาเป็น cutscene แบบเรือเราโดนดูดไปน้ำวนน่ะเธอแบบมันกดชักโครกเลยอะ Skibidi Toilet เนี่ยคุยกับมันกดไปเลยมาละ
เอเลี่ยน เอเลี่ยนในเบนเทนนะเนี่ย
วิวแก๊กหรือเปล่า
ตัวเนี้ย
ของเธอมี cutscene ไหม
มี cutscene อะไรแบบใด
นี่ไง มันเอ่อ cutscene ที่มันกำลังจะเข้าไปใน Skibidi Toilet อะจะโดนกดชักโครก นี่ครับเรากำลังลงไปใต้ทะเลกันนะฮะ เพราะว่าโลกที่สามอยู่ใต้ทะเลนั่นเอง เรียบร้อยกดชักโครกแล้วนะฮะเอาละครับในตอนนี้เราก็มาที่โลกสามกันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นเหมือนแบบใต้ทะเลนะครับนี่นะเป็นแบบนี้เลยใต้ทะเลแม่งมีดาวด้วยว่ะวิธีการหาเจ้าทะเลตัวใหม่นะครับเราต้อง เอ เอฟ เค นะครับจนกว่าไอ้ log pose ตัวเนี้ยมันจะเหลือศูนย์นะครับมันก็จะขึ้นว่าให้เราเนี่ยออกเรือเราก็ต้องออกเรือหาเจ้าทะเลตัวใหม่นะแต่ในระหว่างการหามันก็จะมีบอสด้วยนะครับเป็นบอสมังกรออกมาตามไล่ล่าเรานะครับแล้วก็ต้องจัดการมันโอเคพองั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเสกเรือแล้วก็เดินเรือกันเลยดีกว่านะครับเอาเรือลำไหนดีวะเธอเอาเรือลำใหญ่เลยไหมนี่
ลำที่แพงที่สุด
นี่แพงที่สุดนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านมาก็เกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับซึ่งผมไปดูวิธีการหามาแล้วนะครับแบบละเอียดคือมันจะมีบอสทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็คือเจ้าทะเลมีคาเคนมีปูแล้วก็เป็นมังกรนะครับมันก็จะสุ่มเกิดนั่นเองนะฮะในการหาแต่ละครั้งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะถ้าเกิดว่าเราไม่เจอเจ้าทะเลตัวใหม่นี่ผมจะเศร้าเป็นอย่างมากเลยแต่ก็นั่นแหละนะครับตามดวงโอเคตอนนี้มันเกิดแล้วนะครับทางไหนวะแป๊บนึงนะดูก่อนยังไม่ขึ้นนะครับ log pose ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวลองขับเรือไปก่อนแล้วกันอะลองดูก็คือเราต้องหาก่อนนะครับแล้วมันค่อยขึ้นหรือเปล่า
ขับไปไกลไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอาจจะรอบๆแถวๆเนี้ยเอ้ยนี่ไงเอ้ยเป็นปลาหมึกว่ะรอบนี้เป็นปลาหมึกนะครับรอบแรกโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาจัดการกับมันเลยนะครับ เธอว่าไหวปะ
ปลาหมึกยักษ์
ไหวแหละ มันไม่มันไม่กากเหมือนตัวที่เราเคยตีนะเธอ มันมันเลือดสี่ล้านเลยนะตอนนี้จัดการมาก็ประมาณยังไม่ถึงล้านเลยนะครับ ใกล้ถึงหนึ่งล้านละมันก็ไหวอยู่นะพอเป็นตัวนี้นะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ย ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะไม่ไหวนะแต่ตัวนี้ไหวครับ เธอรู้สึกว่าเกมมันปิงปิงไหม
ไม่นะ
ต้องรีบจัดการไม่รู้จะทันหรือเปล่า มันเหลือหลายหนวดมากเลยอะเธอ
มันมีจำกัดเวลาด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกผมตีไม่ค่อยโดนเลยเว้ยจริงๆเลือดเหลือสองล้านหนึ่งแสนนะครับ เหลือเยอะมากอะเหลือว่าเยอะอะ ตีสามคนได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเคครับเหลือแค่สองหนวดนะฮะ เฮ้ยเธอเห็นพญานาคไหม ในน้ำอ่ะ
<laughs>
มันดำน้ำได้ด้วยเว้ยคือถ้าเป็นเผ่าลิปทานนะครับหรือว่าเผ่าเจ้าทะเลเนี่ยมันสามารถดำน้ำได้นะเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งผมอยากได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปทำควรควรควรเอ้ยหนวดเดียวปะเอ้ยสองหนวดสองหนวด โอเคเหลือหนวดสุดท้ายนะฮะ
ตายแล้วจะตายแล้ว
ขอให้ได้ของนะครับแบบ drop ดาบสักอันหนึ่งก็ยังดี ดาบ โอ้ไม่ drop อะไรเลยอย่างเกลือเธอได้อะไรปะ
ไม่ได้
ไม่ drop เลยอ่ะมันเกลือมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง เอ เอฟ เค โอ้โหหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเอ้ยตอนนี้ลิงเกิดว่ะเธอเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาลิงก่อนมาครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาตีลิงตาแดงกันครับก็คือไอ้ตัวนี้นะตีเลยเธอ มันจะ drop เป็นในเรื่องของดาบ Ethereal อ่ะมันเอาไว้ทำเป็นเรื่องดาบคู่ได้ ซึ่งเราต้องตี หวังว่าจะได้นะครับขอสักอย่างหนึ่งเถอะคลิปนี้คือแทบไม่ได้อะไรเลยเว้ยได้แค่แบบเปิด map เฉยๆอ่ะ มาตีไปก่อน จริงๆถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่ง drop อะมันสามารถใช้ด้วยกันได้นะเธอแบบเขาทำเสร็จแล้วเอาไปให้เธอทำต่ออะไรเงี้ยมันทำได้นะดาบคู่อะ คือดีอะ
อืมอืม
ขอแค่อันเดียวก็ยังดีเว้ย จริงๆ drop มาเหอะ สักอันโอ้โหยังเกลือเธอได้ไหม
แต่ไม่รู้สีเขียวๆมา
เธอเขียวไม่ใช่มันต้องเป็นสีฟ้าแล้วขึ้นมาเป็นดาบ ethereal อ่ะซึ่งไม่มีนะครับเสียดายมากโอเคแล้วเนี่ยรออีกสักเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่ก็ประมาณสองชั่วโมงอ่ะมันจะเกิดนะครับหมายถึงไอ้เจ้าทะเลอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะรอไหวหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าถ้าไหวก็เดี๋ยวเราจะมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
A few moments later.
เอาละครับในตอนนี้นะฮะก็เป็นเจ้าทะเลตัวที่สองเกิดแล้วนะครับเป็นตัวใหม่นะไปเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเดินเรือแล้วก็หากันต่อเลยนะครับเหมือนเดิมครับก็แค่ออกเรือไปนะครับแล้วก็รอจนกว่ามันจะเกิดนะครับก็ขอให้มันเป็นแบบตัวใหญ่เหอะผมแบบอยากเจอตัวใหม่มากเลยไม่อยากเจอพวกแบบปลาหมึกแล้วอ่ะมันต้องตีทั้งหมดแปดหางหรือเจ็ดหางวะเธอ
ไม่เขาไม่ได้นับอ่ะ
แล้วปลาหมึกปกติมีกี่หางปลาหมึกปกติน่าจะมีประมาณแปดหางนะครับไม่ก็เจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยรอบนี้เจอเป็นในเรื่องของมังกรนะครับ
เนี่ย
เฮ้ยชิบหายละเลือดแกห้าล้านว่ะแต่ตัวนี้
ตัวนี้อะนะ
drop ดาบนะแป๊บนึงระวังนะเธอสู้ได้ปะ
ไหนวะ
นี่เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี่ยไอตัวเนี่ยไอตัวดำๆอ่ะ
ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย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 สึนามิเธอสึนามิสึนามิ
เฮ้ย
สึนามิอ๋ออันนี้เป็นผลของไอคิดไม่ไม่เป็นไรผมนึกว่ามันปล่อยสึนามิได้ตกใจหมดเลยขอได้ของดีๆเหอะอยากได้ของมากเลยในคลิปนี้คือแทบไม่ได้ของเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับผมไปทำไปเรื่องเผาเจ้าทะเลมาแล้วนะฮะเป็นเอ่อ วี สอง แล้วด้วยนะก็ก็คือเผาตื่นนั่นแหละนะครับน่าจะตื่นนั่นแหละ ผมก็ทำมาเรียบร้อยละ ใช้ของโคตรเยอะเลยแล้วมันทำไมต้องบินไปบินมาวะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นเลยไง
คือเขาแยกไม่ออกอ่ะ
มันจะมันจะเป็นตัวสีดำสีขาวดำอ่ะเธอเฮ้ยเรือเรือพังเรือพังไม่เรือสองพันห้าของฉัน โอ้ยมันเผาอะเจ็บว่ะ ตอนนี้นะครับก็สามล้านหกแสนนะฮะเลือดของมันนะ ลดไปแค่ล้านกว่าๆเองนะครับยังไม่ถึงสองล้านเลยด้วยซ้ำแป๊บนึงนะลงน้ำก่อนซ่อมแป๊บ ซ่อมเครื่องก่อนต้องสู้กันบนฟ้าเลยอ่ะดูดิโคตรหนังจีนอ่ะ
อุ้ย เลือดยังลดไม่ถึงไหนเลยเธอ
เพิ่งจะล้านเจ็ดอะประมาณล้านเจ็ดแสน
ทุกคนหายไปไหนหมด
นี่ไงเขาอยู่ในน้ำอ่ะ เดี๋ยวชาร์จก่อนแป๊บนึงกำลังชาร์จดาบอยู่ อือ โอ้ยไม่ ชิบหายแล้วเกือบตาย โอ้โห เท่านี้ก่อนก็ได้นะ ไปพักเลือดก่อนโอ้ยเขาตายไม่ได้ดูเลือดตัวเองนะครับแป๊บนึงนะโอ้ยเธอ
เออเออ
โอ้ยตัวแบกตัวแบกไม่เป็นไรเข้ามาต่อแล้วเข้ามาต่อแล้วเธอไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวรีเลือดก่อนต้องมุดน้ำโหแล้วแบบเลือดมันเหลือล้านสาม
ตกใจสึนามิตลอดเลย
สึนามิอะนะ
เออ
ถ้าเธอใกล้ตายเธอเธอตายเลยก็ได้นะแล้วก็รีบมา
ตายไปสามรอบแล้ว
ดีแล้วตายไปรอบเดียว
ตาย กำลังจะมีรอบที่สี่
หนีก่อนก็ได้นะ แต่เขาอันนี้เองเพราะว่าเขาเลือดค่อนข้างเยอะอะตอนนี้ ไม่รู้มันมีอะไรเก็บหรือเปล่านะครับอาจจะตีแล้วจบเลยนะกลัวมันจะมีอะไรเก็บแล้วพอตายปุ๊บเก็บไม่ทันอะไรอย่างงี้ หมุนไปหมุนมา ใกล้ละเหลือแสนห้า ทันปะ
อัน
โอเค นี่ไงตายเหอะจริงๆ นิดเดียวเอง ตายเหอะเหลือพันเดียวเองโอเคเฮ้ยได้แล้วปลดล็อกฉายาครับแต่ว่าโอ้โหไม่ได้ของ ยังเกลือ มีใคร drop อะไรปะเดี๋ยวถามก่อน
ไม่ได้อะไรเลย
เออไม่มีใคร drop อะไรเกลือจัดครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีลิงก่อนนะครับลิงน่าจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวลองไปดูไม่รู้ทันหรือเปล่านะถ้าเจอก่อนขอตีก่อนเลยแล้วกันลิงจักจักเลือดห้าแสน เปิดก่อนเลย อันนี้เธอใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ใครวะอ๋อนี่เด็ก
กำลังมา
มารีบมา ไอตัวน้อยๆตัวนี้นะ นิดเดียวครับได้ปะเฮ้ยได้ได้ได้ นี่เขาได้ดาบมา เอ้ยขอแอคหน่อยละกัน <laughs> ได้ดาบมาเฉยเลยเธอได้ปะ
ไม่ได้อะไรเลยอะ
เออน่าจะไม่มีใครได้ได้คนเดียวอ่ะรู้สึกว่าคุ้มแล้วเนี่ยได้มาคุ้มแล้วเอาไว้ทำดาบคู่เด้งได้คือเราไว้ใช้ด้วยกันได้ไงโอเคครับในคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะมี อี พี ต่อไปนะเพราะผมเนี่ยยังมีของอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็แฟนของผมก็ยังมีของอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะเอาเป็นว่าใน อี พี หน้าครับจะเป็นเอ่อเราจะทำอะไรครับอยากให้เราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับสำหรับเกมนี้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้มากเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีไว้เจอกันใหม่ครับเฮ้ยเธอขอขี่คอหน่อยดิ บินไปเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายครับผม
<laughs> บ๊ายบายจ้า